สวัสดีนะครับวันนี้ จากการที่เราได้ ฟังข่าว หรือว่าได้เห็นสื่อต่างๆ เกี่ยวกับ มหาทิดสมปองนะครับ ในเรื่องที่ว่ามีดราม่าสาวนั่งตักนะครับ ก็ เราจะได้เห็นสื่อหลายๆแขนงนะครับมีทั้งผู้ที่มาพูดเป็นกลางๆมีทั้งผู้ที่มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมนะครับ จากสื่อดังกล่าวนั้นนะครับทางพี่อีทโปงลางซึ่ง ก็เป็นเจ้าของช่องรายการสแต็กแดกตับนะครับ ได้มาชี้แจงว่า ภาพที่เห็นดังกล่าวนั้นเป็นภาพ ที่ เกิดขึ้นจากการแสดงในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับ แล้วก็ประกอบกับ ท่านมหาสมปองเองนะครับก็ได้ออกมา ชี้แจง ก็ได้พูดถึงเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นลำดับขั้นตอนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็บอกว่าต่อไปก็จะใช้ความระมัดระวังให้มากขึ้นกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟัง รายละเอียดนะครับว่า ท่านมหาสมปอง ได้ชี้แจงอะไรยังไงนะครับ จะได้ชัดเจนเนาะ แล้วก็เราก็จะได้มีความเข้าใจ สังคมไทยหรือว่าสังคมทั่วโลกนะครับก็ มี สองด้านนะครับคือด้านบวกด้านลบ หรือว่าเหรียญที่เราใช้ก็ยังมีสองด้านนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของคนว่าจะเป็นอย่างไร นะ ก็ไปฟังกันก่อนครับว่าท่านมหาสมปองจะว่าอย่างไรนะครับ
ครับ
สามสิบปีช่วยได้เยอะครับสามสิบปีที่เราให้ผู้มีนะมีอิทธิพลกับทรงอิทธิพลไม่เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
ทรงอิทธิพลคือมีมีความน่ารักมีพระคุณมีพระเดชไม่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 ค่อยใช้พระเดชหรอกมีพระคุณ
ครับ ครับ มีแต่พระคุณนะฮะแต่วันนั้นคือเหตุการณ์วันนั้นคือเป็นไง
ฉะนั้นวันวันนั้นเนี่ย ก็กำลังคุยกับคนทางซ้ายอยู่
ครับ
ก็พี่พี่พี่อีทแหละเอาตรงๆเลยพี่อีทแกก็อารมณ์ขำแหละ
อ่าพิธีกรเขา ก็ของอ่า
ไม่ได้ว่าอะไรพี่อีทนะก็จะเป็นอารมณ์พี่จะกระซิบมันจะมีคุณยายแก่ๆที่เป็นลูกน้องแกเป็นผู้ชายแสดงคุณยายให้รูปหลังให้อะไรเงี้ย
อืม อืม
กึ่งกึ่งการแสดงกึ่งนัวเนียนิดหน่อย
คือตั้งใจจะแกล้งจะแบบเล่นหยอกล้อกัน
ครับหยอกมาหาศึกใหม่อะไรเงี้ย
ก็เลย
เราก็ยังห้ามคอยเล่นตบหัวแต่ตบมือเรานะ
อ่า
เขาเรื่อยอะไรเงี้ยช็อตนั้นกำลังคุยอยู่แล้วเขาก็น่าจะสะกิดกันแหละ
อ่า คือ ก็หลุดฟุตมาเลย
แล้วน้องคนนั้นก็มานั่งตักเลย
อ่า
ทีนี้พอนั่งเนี่ย มันมีอยู่สองอย่าง
อือฮึ
ลองไปสองส่วนเหมือนพระอาจารย์นภันธ์พศสี่คือหนึ่งผลักออก
ครับ ครับ
หรือถีบออก ซึ่งก็จะน่าจะดูไม่เหมาะ
ครับ
กับเราไม่ได้คิดอะไรฮะเพราะว่ามัน
อ่าฮะ
อดีตเด็กสิบขวบที่ฟังเราบรรยายธรรมกับคุณยายคุณยายเปิดให้ฟังเนี่ย
เคยฟังเราเทศ ครับ ครับ
เราก็ยังพูดในในในตอนอัดนะจริงๆเราไลฟ์ตลอดนะ
อือฮึ
ว่าจะจะให้เราคิดอะไรกับเด็กสิบขวบที่เคยฟังเราถึงตอนนี้ก็จะยี่สิบห้าก็เถอะ
ไม่ได้ ครับ
สองอีกสองคนเนี่ยคนหนึ่งก็โอ้โหแมนมาเลยนะแต่ไม่ได้ว่าว่าใครจะเป็นอะไรอีกคนหนึ่งก็เป็นเหมือนคนดื้อๆ
ครับ ครับ
คือผมอาจจะไม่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 ค่อยชอบคนดื้อแต่ไม่ได้ว่าที่ใครจะดื้อนะดื้อได้
ครับ ครับ
แต่ว่าฉะนั้นเราก็ไม่ได้มีเราก็คิดว่าเรา
ซึ่งระยะเวลาที่น้องนั่งก็แค่แป๊บเดียวไม่ได้นานนะ
ไม่น่าจะไม่น่าจะเกินห้าวิครับ
ครับนั่นแหละฮะ
ไม่น่าจะเกินห้าวิฉะนั้นก็แต่ว่า
ครับ
ก็ไม่ถือว่าเป็นการแก้ตัวแก้ไขอะไรถ้าผิดพลาดพลั้งไปก็ขอโทษจริงๆที่ถ้ามันจะดูไม่เหมาะ
ก็เราแก้ แก้ไขครับ ครับ
สามสิบปีช่วยได้เยอะครับสามสิบปีที่เรายับยั้งชั่งใจที่เราจริงๆไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวน้องเขาเลยช็อตที่นั่งก็น่าจะเป็นมุกของพี่เขาสกิดแต่ว่าไม่ได้ว่าอะไรนะครับอยากจะให้เข้าใจแต่ภาพมันออกไปพอมันเป็นภาพนิ่งๆคนนึกว่าเราโอ้โหชอบทางนี้อะไรเงี้ยก็
ครับ เป็น ก็มีภาพเดียวเลยไม่ได้ ใช่ครับจริงๆก็
ถ้าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆด้วยนะครับวันนี้วันเด็กด้วยก็จริงๆไพวันเคยแซวว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอะไรเงี้ยนะฮะก็หรือว่าเมตตามากไปจะแพ้ภัยพานผมก็ฟังน้องนะแต่ก็ปฏิบัติตามได้บ้างไม่ได้บ้างต่อไปผมคงจะต้องปฏิบัติตามให้ให้เคร่งครัดให้ชัดเจนนะบางคนก็แซวทนายเก่งเปลี่ยนที่ปรึกษาเถอะโอ้ย
ครับ อ่าจริงจริงครับ ครับ
น้องน่ารักครับน้องถึงขั้น ไม่รับงานทนายนะครับ <laughs> ไม่รับงานว่าความแล้วนะครับเพื่อมาตรงนี้โดยเฉพาะ
ครับ ครับ
สรุปก็คือขอโทษขออภัยถ้ามีความขุ่นข้องหมองใจ
ครับ
กับลูกเพจแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามใกล้
นะครับก็ได้ฟังกันแล้วนะครับในส่วนที่ท่านมหาสมปองนั้นได้ชี้แจง ก็ให้กำลังใจนะครับ ท่านเองก็บวชมานานสามสิบกว่าปีก็ เป็นคนที่ทำเพื่อสังคมมาเยอะมากพอสมควรแล้วก็ ถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะนะครับ ก็ต้องให้เวลา เป็นเครื่องพิสูจน์นะครับไม่ใช่ว่าเอาเพียงแค่ระยะเวลาหนึ่ง มาพูดมา ปรัดมาอะไรต่างๆกันนะครับเพราะแล้วต้องให้ระยะเวลา พิสูจน์ว่า สามสิบปีที่ท่านได้บวชมานั้น ท่านจะสามารถนำเอา ประโยชน์จากการสั่งสมมาใช้ได้ขนาดไหนก็ต้องไปดูกันนะครับ หนทางพิสูจน์ม้าครับ กาลเวลาพิสูจน์คน ก็จะยัง มีเรื่องราวอีกเยอะนะครับในสังคมโลก ขึ้นอยู่กับว่า เราจะมองในมุมไหนนะ เพราะฉะนั้นแล้ว การที่เราจะ มองใคร หรือว่าตัดสินใจใครยังไงก็ ขอให้ฟังเหตุผล ของหลายๆคนหลายๆฝ่ายโดยเฉพาะเหตุผลของบุคคลที่เรา กำลัง จะตัดสินใจว่าเขาเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดียังไงนะครับ ก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับ เหมือนเดิมครับ ก่อนที่จะ จากกันในคลิปนี้ ก็ขอฝาก เน้นย้ำนะครับว่าทางด้านท่านมหาสมปองนั้นก็ ออกมา ชี้แจงในเพจส่วนตัวด้วยว่า นับจากนี้ขอสำรวม ระวังเรื่องสุภาพสตรี อย่างเคร่งครัด ตามคำแนะนำของลูกเพจทุกท่าน แล้วก็ในวงเล็บไว้ครับ แม่ปองคนเดิมเพิ่มเติมคือเป็นเด็กดี นะครับ ก็ ท่านก็ทั้งยืนยันผ่านรายการหลายๆรายการ ตลอดทั้ง ยืนยัน ในเพจ ของตัวท่านเองนะครับ ผมเองก็ จะคอยติดตามอย่างนี้ไปเรื่อยครับแล้วก็นำเอาข่าวสาร ที่เกี่ยวข้องนะครับมาให้ แฟนคลับได้รับชมกันรับฟังกันรู้ข้อมูลไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจผมนะครับ ผู้ทำคลิปครับสามที่สุดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ